เราคุยกันเรื่องลดน้ำหนักนะครับพูดง่ายๆว่าการลดความอ้วน คือเมื่อต้นปีผมไปทำรายการเต้นเปลี่ยนชีวิตที่ช่อง 3นะฮะ ก็มี ท่านผู้ชมเขียนอีเมลมาหาว่าเอ๊ะ เด็กที่อยู่ในรายการนั้นเขากินอะไรกันทำไมถึงลดน้ำหนักได้ดีเหลือเกินนะฮะ สัปดาห์หนึ่งลดได้3กิโลแล้วไม่ใช่แค่1หรือ2สัปดาห์นะฮะ สัปดาห์ละ3กิโลเนี่ยติดต่อกัน12สัปดาห์ตลอดรายการนะฮะ อาหารที่ผมให้เขากินในรายการเต้นเปลี่ยนชีวิตเนี่ย มีหลักง่ายๆผมให้หลักเข้าไป7อย่างนะฮะ ซึ่งท่านผู้ชม ลอกเลียนเอาไปประยุกต์ใช้ลดน้ำหนักตัวเองได้นะฮะ อันที่หนึ่งก็คือว่า จะต้องยึดหมวดอาหารนะฮะหมวดอาหารที่ผมให้เขาทานกันเป็นหลักเลยคือโปรตีนนะฮะ โปรตีนก็ถั่วต่างๆเต้าหู้งา เนื้อนมไข่นะฮะ นมนี่ก็ต้องเป็นนมไร้ไขมันนะฮะเนื้อก็ต้องเป็นเนื้อที่ไม่ติดมัน ไข่นี่ก็ได้ทั้งลูกทั้งไข่แดงไข่ขาวพวกนี้ให้ทานได้ไม่อั้นนะฮะโปรตีนเป็นอาหารหลักนะฮะ ผักเป็นอาหารเสริมนะฮะแต่พวกที่ก้าวร้าวอยากจะลดเร็วๆสัปดาห์แรกให้ทานแต่โปรตีนอย่างเดียวเลยไม่มีผักด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่พวกที่ไม่ก้าวร้าวมากก็โปรตีนควบกับผักนะฮะ พอน้ำหนักลงได้ถึงที่แล้วคราวนี้จะเพิ่มผลไม้บ้างก็โอเค แต่ว่าคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งนี้ไม่ให้ทานเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ให้ทานเลยไขมันนี่ก็ให้หลีกเลี่ยงสุดชีวิต มันจะติด เนื้อมาบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้พยายามหลีกเลี่ยงอันนั้นคือหลักอันที่หนึ่งนะฮะคือยึดหมวดอาหารโดยมีโปรตีนเป็นหลักผักเป็นตัวเสริมนะฮะ อันที่สองก็คือการออกกำลังกายแน่นอนเขาต้องเต้นแข่งกันนะฮะเพราะว่า ในการให้คะแนนเนี่ยน้ำหนักเป็นคะแนนหลักแต่ว่าถ้าเต้นสวยหรือว่าเต้นได้ดีเป็นคะแนนรองเขาก็เลยต้องขยันเต้นนะเขาก็เต้นกันทั้งวันนะฮะวันนึงเฉลี่ยแล้วออกกำลังกายกันวันละ5ชั่วโมง สำหรับท่านผู้อ่านที่จะ เอาไปประยุกต์ท่านผู้ชมที่จะเอาไปประยุกต์ทำตามนี้ก็ไม่ต้องถึงกับวันละ 5-6 ชั่วโมงก็ได้นะฮะ แต่ถ้าจะออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ต้องวันละ2ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมไอ้30นาทีตามมาตรฐานออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนี่ยไม่พอที่จะลดน้ำหนักนะฮะยังไม่พอ ออกกำลังกายหนัก อันที่3คือต้องดื่มน้ำมากนะฮะดื่มน้ำกันเป็น เด็กที่อยู่ในแคมป์เต้นเปลี่ยนชีวิตเนี่ยดื่มน้ำเฉลี่ยวันละ5 ลิตรนะฮะ5 ลิตรคือเขาก็อาบเหงื่อต่างน้ำคือเต้นทั้งวันเหงื่อซกทั้งวันนะฮะ แต่การดื่มน้ำมากมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ อันที่หนึ่งบางทีเราหิวเนี่ยที่สมองบอกว่าหิวจริงๆไม่ใช่ความหิวนะฮะ แต่เป็นความรู้สึกที่สมองตีความการขาดน้ำของร่างกายว่าเป็นความหิว เพราะฉะนั้น ลูกเล่นอันหนึ่งเวลาจะลดน้ำหนักก็คือเวลาหิวเนี่ย เราวินิจฉัยว่าเป็นการกระหายก่อนนะฮะ แล้วก็ดื่มน้ำเข้าไปสักก่อน1แก้วนะฮะแล้วก็ดูเชิงไปสักครึ่งชั่วโมงถ้ามันยังหิวอีกก็โอเคคราวนี้ทานอาหารนะ แต่ 60% นะฮะดื่มน้ำเข้าไปแก้วหนึ่งมันก็จะหายนะเพราะจริงๆมันคือความกระหายน้ำไม่ใช่ความหิวนะเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำนี่ก็เป็น กลเม็ดในการลดน้ำหนักนะฮะ อันที่3ก็คือ การจัดการความเครียดบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะความเครียดมันมาเกี่ยวอะไรกับการลดน้ำหนักความจริงเกี่ยวกันมากเลยนะฮะเพราะว่าคนที่เครียดนี่ก็จะโหยหา โหยหาเสาะหาอะไรก็ได้ที่จะมา บรรเทา ความรู้สึกขาดในตัวที่ตัวเองขาดไปสิ่งที่ใกล้มือที่สุดก็แน่นอน ก็คืออาหาร เพราะฉะนั้นเด็กในค่ายเต้นเปลี่ยนชีวิตเนี่ยผมจะสอนการจัดการความเครียดทุกคนต้องเล่นโยคะ ทุกคนต้องรำมวยจีน แล้วก็ต้องฝึก นั่งสมาธิตามดูลมหายใจของตัวเองแล้วก็ต้องทำกันทุกวัน แล้วทุกคนก็ต้องมีเพื่อน เพื่อนที่ช่วยจัดการความเครียดได้ดีนะฮะ เขาจะต้องจับคู่หรือจับกลุ่มเพื่อจะสนับสนุนกันและกันอันนี้ก็เป็นมาตรการ จัดการความเครียดสำหรับเด็กในค่ายเต้นเปลี่ยนชีวิตนะฮะ หลักอันถัดไปก็คือ ไม่ต้องนับแคลอรี่นะฮะอันนี้แปลกนะฮะคือการลดน้ำหนักส่วนใหญ่ก็โอ้โหจะต้องชั่งตวงวัดกันคำนวณแคลอรี่กันเอิกเกริกนะฮะแต่ผม พยายามกับผู้ป่วยมาเยอะแล้วจนผมสรุปได้นะวิธีนับแคลอรี่เนี่ยไม่ work หรอกครับท่านผู้ชมมันเรื่องมากแล้วก็มันทำให้รู้สึกว่า เกิดความท้อถอยนะฮะเพราะในสูตรเต้นเปลี่ยนชีวิตเนี่ยไม่ต้องนับแคลอรี่เลย อันถัดไปซึ่งเป็นหลักที่สำคัญมากคือไม่ต้องอดอาหารนะฮะอันนี้ก็ยิ่งแปลกนะธรรมดาคนจะลดความอ้วนเนี่ยโอ้โหต้องจำกัดเจ้าเคลียร์อดอาหารเป็นอันมากแต่นี่ไม่ต้องใครอยากกินอะไรกินไม่ให้มีความ โหยหาอะไรค้างคาอยู่ในใจนะแต่จะต้องกินได้เฉพาะหมวดอาหาร ที่เป็นล็อกไว้ให้เท่านั้นก็คือโปรตีนกับผักนะฮะ โปรตีนเป็นหลักผักเสริมนะ คำว่าโปรตีนนี่ก็อย่างที่ย้ำแล้วแหละเนื้อนมไข่ ถั่วต่างๆเต้าหู้งา พวกนัทนะฮะพวกผลเปลือกแข็งทั้งหลายนะฮะอันนี้ก็ทานได้ไม่อั้น ทีนี้ทานแบบนี้บางคนว่าท้องไม่ผูกเลย ก็มีวิธีแก้ไขนะฮะท้องผูกก็ให้เอารำเลี้ยงหมูนี่แหละฮะ เอามาทานเสริมนะฮะถ้าไปหารำ ที่เป็นรำข้าวไทยไม่ได้ก็ซื้อรำของฝรั่งก็ได้นะครับเขาเรียกว่าโอ๊ตแบรนด์นะฮะโอ๊ตแบรนด์นี่ก็เหมือนรำนี่แหละนะฮะ ก็ให้เขาทานวันละประมาณช้อนโต๊ะครึ่งโดยประมาณนะฮะจะทานในรูปแบบโรยสลัดหรือจะใส่เข้าไปในไข่ ทำไข่ตุ๋นหรืออะไรก็ได้นะแล้วแต่เขาจะคิดทำกันเอง หลักอันถัดไปที่ให้เด็กทุกคนในแคมป์เนี่ยทำก็ให้ทำอาหารเองนะฮะคืองานวิจัยบอกว่าคนที่ทำอาหารเองเนี่ยจะลด น้ำหนักได้ดีกว่าคนที่ไปซื้อเขากินนะฮะการทำอาหารเองเนี่ยมันจะทำให้อาหารเนี่ยมัน เขาเรียกว่า simplified คือมันง่ายขึ้นอาหารที่ง่ายๆเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติแล้วก็จะลดน้ำหนักได้ดีนะแล้วการทำอาหารเองทำให้เราเลือกวัตถุดิบอาหารที่ตรงสเปคพูดง่ายๆแล้วกันนี่ก็คือโปรตีนก็คือโปรตีนไม่ใช่ถ้าไปซื้อเขาทานเป็นโปรตีนก็จริงแต่ทอดมาอ้าวเจอน้ำมันที่ใช้ผัดทอดมันก็ไม่ตรงสเปคเพราะฉะนั้นหลักการทำอาหารเองเนี่ยเด็กในค่ายเต้นเปลี่ยนชีวิตก็ต้องทำกันทุกคนนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นหลักที่ผมใช้กับเด็กพวกนั้นท่านผู้ชม หรือท่านผู้อ่าน จะลองเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดเหมือนนี้เป๊ะๆแต่ว่าใช้หลักอันนี้แต่หลักใหญ่ที่สุดก็คือ โภชนาการนะครับท่านผู้ชมการลดน้ำหนักเนี่ย 80% ผมให้ 80% เลยนะเป็นเรื่องของโภชนาการอีก 20% เป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะฮะ ทั้งการออกกำลังกายและทั้งโภชนาการเนี่ย มันถูก ควบคุมโดย แรงบันดาลใจนะฮะที่เขาเรียกว่า motivation อันนี้ก็คือเป็นนายใหญ่อีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักเนี่ยถ้าเอา3อย่างนี้ให้อยู่นะฮะแรงบันดาลใจที่ดี โภชนาการที่ เจาะจงเฉพาะโปรตีนผัก โปรตีนเป็นอาหารหลักผักเป็นอาหารเสริมแล้วก็ออกกำลังกายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ลดได้ทุกคนครับ ถ้าทำได้ถ้าตั้งใจทำก็ได้ถึงสัปดาห์ละ3กิโลอย่างที่ผมแสดงให้เห็นแล้วในรายการเต้นเปลี่ยนชีวิตนะฮะแต่ถ้าทำตะก๊อกตะแก๊กก็สัปดาห์ละครึ่งกิโลเนี่ยสบายมากเลยครับผมรับประกันได้แน่นอนเพราะคนไข้ที่ผมดูแลเนี่ยมีจำนวนมากที่ลดน้ำหนักไปได้คนละ10กิโล20กิโลนี่เป็นเรื่องธรรมดานะฮะลองเอาไปทำดูนะครับ